มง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 ตุ่มมงตุ่มมงตุ่มมงเอาแล้วสิ พี่น้อง พอพี่แม่ป้าครับเราไม่ทิ้งกันเฮแจก ห้าพัน เพิ่ม หก เดือนหรือคนละ สามหมื่น บาทกันไปเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง ch10 บารมีคนจนข่าวสารเพื่อพี่น้องปวงชนแด่พ่อแม่พี่ป้าประชาชนผู้ยิ่งใหญ่ถ้าหากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้กรุณาช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารทุกครั้งนะครับ แล้วถ้าท่านคิดว่าใช่ช่วยกรุณากดแชร์ออกไปและอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจบารมีคนจนด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเพราะว่าถ้ามีข่าวสารอะไรมาใหม่ๆท่านก็จะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกครั้งจะได้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมบารมีคนจนข่าวสารเพื่อพี่น้องปวงชนแด่พ่อแม่พี่ป้าปวงประชาชนคนไทยผู้ยิ่งใหญ่ วันนี้ครับเราอยู่กับรายการบารมีบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็สำหรับข่าวสารในวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่เฮกันเลยจริงๆครับไม่เฮเนี่ยบารมีให้เตะเลยครับท่านผู้ชมทุกท่านกับข่าวสารที่มีชื่อว่า เราไม่ทิ้งกันเฮเลยแจก ห้าพัน บาทเพิ่ม หก เดือนหรือคนละ สามหมื่น บาท โอ้โหเป็นไงล่ะเฮปะล่ะเฮนะครับพี่น้องเฮกันดังๆเลยครับใจเย็นๆ จบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยท่านรู้เรื่องแน่นอนยังไม่ต้องรีบครับท่านผู้ชมบารมีคนจนนำเสนอข่าวมาให้แล้วครับใจเย็นๆคลิปนี้จบท่านรับรู้แน่นอนครับเอาละครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าข่าวสารนี้มาจากเว็บไซต์ Post Today ซึ่งลิงก์ข่าวลิงก์ที่มาเนี่ยบารมีจะใส่ไว้ในด้านล่างในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้ ใครที่ชอบบอกว่าไม่เชื่อใครที่ชอบบอกว่าเป็นข่าวมั่วข่าวปลอมพ่อแม่พี่น้องนะครับเลื่อนไปดูใน คอมเมนต์นะครับจะมีคนเหล่านี้อยู่พ่อแม่พี่น้องช่วยไปบอกเขาทีว่าเนี่ยลองไปเลื่อนดูในลิงก์ข่าวก่อนนะคุณบารมีเขาใส่ลิงก์ข่าวเอาไว้แล้วนะครับยังไงช่วยไปบอกเขาด้วยนะครับพี่น้องบารมีครับเขาจะได้รับทราบข้อมูลที่ถูกต้องและก็ทราบทั่วถึงกันเนาะเอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านขอกราบประทานอภัยจริงๆที่พูดยาวไปหน่อยทั้งนี้ทั้งนั้นท่านจะได้รับรู้ว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้และก็มาจากเว็บไซต์ Post Today ซึ่งลิงก์ข่าวลิงก์ที่มาอยู่ในรายละเอียดถ้าพร้อมแล้วเนี่ยกดไลค์ให้บารมีคนจนกันสักหน่อยแล้วก็มาฟังรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เราไม่ทิ้งกันเฮเลยแจก ห้าพัน บาทเพิ่ม หก เดือนหรือคนละ สามหมื่น บาท ก็ด้านนายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้กระทรวงการคลัง ออกพระราชกำหนดวงเล็บพรก.กู้เงินเพื่อการเยียวยาและดูแลเศรษฐกิจเป็นวงเงินกว่าหนึ่งล้านล้านบาทโดยหกแสนล้านบาทใช้เพื่อการสาธารณสุขอีกสี่แสนล้านบาทเพื่อดูแลเศรษฐกิจและสังคมโดยพรก.จะมีผลบังคับใช้เดือนเมษายนนี้และเดือนพฤษภาคมนี้เริ่มกู้เงินได้ทั้งนี้เงินกู้ส่วนหนึ่งจะมาใช้ในโครงการแจกเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากเดิม สาม เดือนวงเล็บเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือคนละ หนึ่งจุดห้า หมื่นบาทกลายเป็น หก เดือนวงเล็บเมษายนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือเป็นคนละ สามหมื่น บาทเพื่อที่ว่าจะดูแลกลุ่มอาชีพอิสระที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ส่วนผู้ที่ได้รับผลกระทบอื่นที่ไม่เข้าเกณฑ์รับเงิน ห้าพัน บาทครม.ได้สั่งให้ทุกกระทรวงให้เร่งพิจารณามาตรการช่วยเหลือให้มากที่สุดก็สำหรับการแจกเงิน ห้าพัน บาทเพิ่มเป็น หก เดือนเพราะเห็นว่าโควิดกระทบกับประชาชนและผู้ประกอบการอาชีพอิสระมากขึ้น และไม่รู้ว่าการระบาดจะจบลงเมื่อไรจึงต้องช่วยคนกลุ่มนี้ที่มีมาลงทะเบียนกว่า ยี่สิบสี่ ล้านคนเพิ่มขึ้นซึ่งจะใช้เงินกู้ สองแสน ล้านบาทเพื่อใช้ในโครงการนี้ไม่รวมกับงบประมาณ สี่จุดห้า หมื่นล้านบาทที่กันไว้ก่อนหน้านี้โดยจะมีผู้ที่ผ่านคุณสมบัติได้รับเงินเพิ่มขึ้นต่อเนื่องจากกลุ่มแรก หนึ่งจุดหก ล้านคนที่ผ่านเงื่อนไขและจะได้รับเงินพรุ่งนี้เป็นต้นไปโดยจะได้รับเพิ่มมาจาก สาม เดือนเป็น หก เดือนทั้งหมดนายอุตมะกล่าวนอกจากนี้ครม.ยังให้คลังออกพระราชบัญญัติวงเล็บพรบ.โอนเงินงบประมาณ แปดหมื่น ล้านบาทถึง หนึ่งแสน ล้านบาทโดยจะเสนอให้ครม.เห็นชอบและเสนอสภาต่อไปเพื่อให้ได้ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายอุตมะกล่าวว่าครม.ยังเห็นชอบให้ธนาคารแห่งประเทศไทย วงเล็บธปท.ออกพรก.ออกเงินกู้ซอฟท์โลนเพื่อให้ผู้ประกอบการ ห้าแสน ล้านบาทและพรก.ดูเสถียรภาพการเงินตั้งกองทุนซื้อตราสารหนี้เอกชน สี่แสน ล้านบาทนายอุตมะกล่าวว่ามาตรการทั้งหมดทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นจากผลกระทบโควิด สิบเก้า โอ้โหพ่อแม่พี่น้องครับงานนี้ครับท่านผู้ชมทุกท่านเรียกได้ว่าเฮกันดังๆเลยทีเดียวครับใครไม่เฮเนี่ยก็ไม่รู้แล้วครับว่าจะว่าอย่างไรแต่บารมีคนจนนี้ไซเฮดังๆครับพ่อพี่แม่ป้าบารมี ก็คือเรื่องของเรื่องนะครับพี่น้องทุกท่านครับเดิมทีเนี่ยเขาเนี่ยก็ได้มีการแจกแค่สามล้านคนนะครับผมแต่ไปไปมามาเนี่ยครับพี่ป้าก็ได้มีการแจกเพิ่มออกไปเป็นเก้าล้านคนเลยทีเดียวครับพี่น้องบารมีซึ่งยอดผู้ที่ลงทะเบียนอยู่ในตอนนี้เนี่ยยี่สิบสี่ล้านคนครับอาจจะยี่สิบสี่ล้านปลายๆแล้วก็ได้ครับตอนเนี้ยปลายๆก็คือเกือบจะยี่สิบห้าล้านคนแล้วนั่นเองนะครับพี่น้องบารมีและปรากฏว่าปรากฏว่าในวันนี้ครับพี่น้องก็คือข่าวที่ผมได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี่แหละครับโอ้โหจากเดิมทีเนี่ยที่จะมีการแจก ห้าพัน บาท สาม เดือนซึ่งรวมแล้วก็จะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็กลับกลายเป็นเพิ่มขึ้นไปอีกเป็นหกเดือนซึ่งรวมสรุปแล้วเราก็จะได้เป็น สามหมื่น บาทนั่นเองครับโอ้โหงานนี้ครับพี่น้องบารมีกรุณาช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วคอมเมนต์ว่าสาธุขอบคุณทางรัฐบาลเขาด้วยเถอะครับสาธุเถอะครับสาธุนะนี่ไงเห็นไหมบอกแล้วใครที่บอกว่าทางรัฐบาลเขาเนี่ยทิ้งคนจนไปแล้วหรือว่ารัฐบาลเขาไม่เห็นใจคนจนนี่ไงครับถ้าเขาไม่เห็นใจถ้าเขาไม่เอาใจใส่เนี่ยเขาจะเพิ่มจากสามเดือนเป็นหกเดือนไหมเห็นไหมครับพี่น้องบารมีดูสิครับดูสิครับโอ้โหบารมีขอเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนคนไทยในการขอบคุณทางรัฐบาลเขาด้วยเถอะครับมาครับพี่น้องบารมีมาช่วยกันคอมเมนต์ขอบคุณทางรัฐบาลเขาและช่วยแชร์ข่าวนี้ช่วยแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปส่งไปแบบไวๆไปรษณีย์จ๋าให้พี่น้องท่านอื่นๆเขาได้รับทราบรับรู้กันด้วยเถอะนะครับพี่น้องบารมีอ่ะพี่น้องครับก็ถ้าหากว่าใครที่เห็นว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับผมกรุณาเถอะครับช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้แล้วจากนั้นนะครับช่วยกดแชร์ออกไปยังกลุ่มต่างๆยัง Facebook เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนั้นได้รับทราบข่าวสารอันนี้ด้วยเถอะนะครับพี่น้องครับและที่สำคัญครับถ้าหากว่าใครอยากจะพูดคุยกับบารมีคนจนใครที่ไม่ว่าจะได้เงินแล้วหรือว่ายังไม่ได้เงินหรือว่ามีปัญหาอะไรสามารถส่งรูปเข้ามาที่เพจ Facebook บารมีคนจนได้นะครับพี่น้องครับอ่ะก็ทักทายมาที่เพจ Facebook บารมีได้เลยนะดูจากคลิปวิดีโอที่บารมีคนจนได้ทำสอนเลยนะครับเกี่ยวกับการทักมาหาเพจบารมีคนจนเนาะและถ้าอย่าลืมนะครับถ้ามาหน้าเพจบารมีแล้วก็ช่วยกดไลค์ให้กับเพจ Facebook บารมีด้วยนะครับอ่ะเอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านท้ายที่สุดนี้บารมีคนจนก็ต้องขอตัวจากลากันไปก่อนและขออวยพรให้ท่านนั้นมีชีวิตที่สดใสมีหัวใจที่เบิกบานขอให้ท่านนั้นอย่าเจ็บขอให้ท่านนั้นอย่าจนมีตังไหลมามีเงินทองไหลกองเพื่องพ้องเป็นภูเขาสูงเอาเหลืองอารามแด่พี่ป้าบารมีขอให้ทุกท่านนั้นสุขขีปีดาและที่สำคัญไปมากกว่าอะไรครับชีวิตที่สดใสและหัวใจที่เบิกบานบารมีคนจนข่าวสารเพื่อพี่น้องปวงชนแด่พ่อแม่พี่ป้าปวงประชาชนคนไทยผู้ยิ่งใหญ่จากลาเอาไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ